ซื้อ เรารีวิวเองปะ
สวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะมาคุยเรื่องการ รมดำปืนยาวนะครับ ผมถอดแว่นดีกว่า ก็ช่วยดูกันหน่อยนะครับ คือ วันนี้เมื่อกี้นี่สดๆเลยครับ ก็มี ท่านผู้สนใจผลิตภัณฑ์นะครับ ยังไม่ได้เป็นท่านลูกค้า เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ก็คงจะซื้อแหละครับ ก็ได้โทรมาปรึกษาเรื่อง น้ำยารมดำเย็น ก็เรื่องเดิมๆแหละครับ ก็คือ ไปซื้อเจ้าอื่นมา แล้วก็เอามารมดำปืน มรดก ซึ่ง อยากจะ ทำเก็บมานะครับ สวยงามแล้วก็ มันมีคุณค่าทางจิตใจ เพราะว่าเป็นมรดก คราวนี้ก็ ทำการรมดำนะครับ ด้วยน้ำยารมดำ ยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบแล้วครับ แล้วมัน ก็เละอะครับ คือมันก็จากคำที่ ท่านผู้สนใจ อธิบายก็คือว่าพอทำแล้วมันก็เป็นดำดำแดงแดงเป็นสนิมเป็น เละ อายคนเขา ผมอายคนเขาเห็นแล้วน้ำตาจะไหล อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ขำเห็นแล้วขำจนน้ำตาจะไหลนะครับ คือเซ็งเศร้าจนน้ำตาแทบไหลอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ท่านผู้สนใจท่านก็อธิบายมาอย่างนี้ ก็เลยปรึกษาว่าจะ ใช้น้ำยารมดำของผมตัวไหนดี ผมก็เรียนแนะนำไป ซึ่งทางเราก็มีหลายตัวนะ คือปัญหามันเนี่ยผมก็ถึงได้ขอร้องนะครับ ให้ช่วยดูคลิปกันหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีปัญหาแบบนี้เข้ามาเยอะมากว่า ไปซื้อไอ้รมดำบ้าบอมาแล้วมันเละ นะ มันเสียเงินเสียเวลาเสียกำลังใจแล้วอายคนเขา ซึ่งผมก็พูดมาเป็น10 ปีแล้วล่ะครับไอ้เรื่องนี้ คือมันไม่ใช่ว่าคุณไปหาซื้อของมาได้ แล้วคุณเอามาแบ่งบรรจุ หรือว่าคุณเอามาเจือจางแล้วแบ่งบรรจุ หรือว่าคุณ ยังไงแล้วคุณจะขายไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ แล้วคุณจะทำเป็น มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นช่างซ่อมรถ แล้วคุณจะทำเป็น มันไม่ใช่ว่าคุณเป็น ไอ้บ้าไอ้บออะไรแล้วคุณจะทำเป็น คุณต้องเป็นช่างปืน ซึ่งภาษาจริงๆเขาเรียกว่าช่างแสง คือคุณต้องเป็นช่างแสง คุณถึงจะทำเป็นครับ ไม่ใช่ว่าคุณทาสีไม้เป็น คุณ ซื้อแลกเกอร์ผสมทินเนอร์ผสมอะไรเป็น แล้วคุณจะมา ขายรมดำได้ นะ แล้วงานนะมันคนละงานกันนะครับคือ
ก็ขายได้ไง
คุณเมียบอกก็ขายได้ก็ขายได้ไงครับขายดีด้วย
ลูกค้าก็ซื้ออืม
แล้วแต่คุณลองไปดูในรีวิวเขาอะ ว่ารีวิวเขาอะคนด่าเยอะขนาดไหนเอารีวิวใน YouTube ก็ได้อะ ผมลองเปิดให้ดูนะแต่ไม่ต้องดูหน้าเขานะ
ไม่ต้องหรอก
คือก็คนก็ด่าบอกว่าไม่เห็นดำเลย บางอันก็ บางโอ้ยมันเนี่ยแหละมันก็มีปัญหาอย่างเงี้ยแล้วปัญหาสุดท้ายนะมันวนมาถึงผมไงว่า เนี่ยจะแก้ยังไง คุณเมียถามว่าทำไมเขาไม่ซื้อเราตั้งแต่แรกอยากให้ทำวิจัยกันหน่อยว่าทำไมเขาไม่ซื้อของเราตั้งแต่แรกไปซื้อของไอ้บ้าไอ้บอพวกนั้นทำไมให้มันวุ่นวายให้มันเละนะ อ่ะจริงๆก็ ปัญหาเนี้ยผมเบื่อเบื่อนะขี้เกียจจะคุยขี้เกียจจะได้ยินขี้เกียจจะรับรู้เลยล่ะ คือก็ไปถึงได้ขอไงครับว่าช่วยกันดูหน่อยคลิปอ่ะ
เดือนที่แล้วก็มีคนหนึ่งนะที่ซื้อไป easy ไปแล้ว
เดือนที่แล้วก็มีคนหนึ่งนะครับมันก็มีตลอดนะครับ
เขาซื้อไปแล้วทำแล้วสำเร็จแล้ว
แล้วไอ้เปรตพวกนี้นะครับมันจะทำเป็นพูดสุภาพแบบทำเป็นพูดนิ่มๆแล้วก็มัน นะแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแม่งห่วย นะครับแล้วถ้าคุณปรึกษาอะไรมันก็ไม่ตอบคุณลองก็ลองดูสิว่าคุณถามอะไรไปมันก็ไม่ตอบตอบบ้าๆบอๆอะไรของมันน่ะหนักเข้ามันทำไงครับมันให้เบอร์ผมมาครับ ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของผม คุณซื้อกับใครคุณก็ไปถามกับคนนั้นมันคนน้ำยาอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไร คือจริงๆผมก็รู้แหละว่ามันคืออะไร แต่ว่า ก็มึงอยากขายมึงก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าสิวะ ทำเป็นแบบ พูดจานะอะไรของมันผม เห็นแล้วทุเรศเลียน มันก็ของเลียนแบบนั่นแหละพอหนักเข้าขายไม่ได้ก็เปลี่ยนยี่ห้อ มันก็ แต่มันก็ตามเจอแล้วครับว่ามันก็ไอคนเดิมเนี่ยแหละไอเจ้าเดิมเนี่ยแหละเปลี่ยนยี่ห้อเพราะอะไรเพราะไอยี่ห้อเก่ามันเน่าแล้ว ผมขายมา10 ปีอ่ะ10 กว่าปีผมยังไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อเลย เพราะอะไรพวกไม่มีใครด่าผม แต่นั่นมันขายอยู่ปี2 ปีเปลี่ยนยี่ห้อปี2 ปีเปลี่ยนยี่ห้อ ของดีเขาจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อเหรอครับ อย่างอะไรเนี่ย แม็กกี้อย่างเงี้ยเขาต้องเปลี่ยนยี่ห้อไหม ไม่ต้องเพราะไม่มีใครด่าเขา เพราะอร่อย นะ ไอ้คุณต้องสงสัยก่อนว่าเอ้ยเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆนี่ มันคืออะไร แล้วคุณดูอ่ะคุณ ดูคลิปอ่ะมันมีคลิปมันนะแล้วคนก็มา แสดงความเห็นนะครับที่เรียกว่าคอมเมนต์อ่ะ มาแสดงความเห็นว่า ผมก็ใช้น้ำยายี่ห้อเนี้ย ไม่เห็นดำเลยไม่เห็นดำเหมือนในคลิปเลย ผมบอกได้เลยครับคุณดูจากคลิปอ่ะหรือดูจากรูปอ่ะ มันก็ดำทั้งนั้นแหละครับ คุณจะถ่ายให้มันดำหรือถ่ายมามันไม่ดำคุณก็ปรับให้มันดำได้ ก็หน้าเด็กอ่ะ เด็กนักเรียนอ่ะ เด็กสาวอ่ะเด็ก คุณดูดิขาวกันว่องเลยตัวจริงนี่ดำกับ หน้าเนียนเลยตัวจริงนี่ เคลอะเลยสิว ผมก็ปรับได้หน้าผมเนี่ยเนียนเป็นหยกเลยยังได้เลย ปรับให้ขาวเป็นนั่นก็ได้แล้วคุณดูยังไง คุณดูอ่ะอย่างไอ้รูปเด็กนักเรียนน่ะที่เห็นขาวๆอ่ะคุณดูเสื้อนักเรียนมันดิเสื้อนักเรียนมันกลายเป็นสีเทา มันกลายเป็นสีฟ้าเนี่ยครับคือมันปรับ เสื้อมันต้องขาว นะไอ้เหมือนกันเนี่ยเสื้อผมเนี่ยคุณก็เห็นว่ามันเป็นสีดำ นะแต่จริงๆมันเป็นสีดำไหมครับมันจะเป็นสีดำไม่ได้มันเป็นสีอะไรเนี่ยสีเทาเพราะอะไร มันใส่มา5 ปี7 ปีแล้วมั้งเนี่ยไอ้เสื้อเนี่ย เหี่ยวจนอย่างเงี้ยมันไม่เนี่ยมันดูมันก็ดำผมอยากปรับให้มันดำกว่านี้ก็ได้ มันคุณอย่าไปเชื่ออะไรกับไอ้พวกนี้มาก คุณเชื่อเนี่ย ยี่ห้อมันไม่เปลี่ยนครับ ลองดูก่อนว่าเฮ้ยเขาขายมานานแค่ไหนยี่ห้อเขาเปลี่ยนไหม ถ้าเขาอยู่ของเขาได้อ่ะเขาไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อหรอกครับ อ่ะ ก็สำหรับการรมดำปืนยาวนะ ผมก็ได้เรียนให้คำปรึกษาไปว่า รมดำเย็นอ่ะมันจะเหมาะสมกว่า รมดำร้อนเพราะว่ารมดำร้อนเป็นผมผมก็ไม่ทำ มันยุ่งยากมันต้องต้มมันเปลืองต้องไปซื้อน้ำยาก็ต้องซื้อไปเยอะนะแล้วอ่างคุณต้องไปทำอ่างก็ 2,000 น่ะสมัยเนี้ยวันเนี้ย 2,000 มีแน่นอนเพราะเขา คุณจะใช้นิดใช้หน่อยอ่ะเขาคิดราคาทั้งแผ่นครับอันนี้คือราคาร้านสแตนเลสเขาคิดแบบนี้ นะแล้วถ่านน่ะคุณใช้เป็นกระสอบครับ มันยุ่งยากเบ็ดเสร็จอ่ะคุณเตรียมไว้เลย 5,000 7,000 น่ะแต่ถ้าเป็นรมดำเย็นน่ะไม่ถึงพัน นะ ก็ ตอนแรกว่าจะเอาลำกล้องมาสาธิตนะครับ ก็ แต่ยังไม่ได้สาธิตอันนี้ก็ไม่ใช่ลำกล้องด้วยอันนี้จะมาใช้แทนลำกล้องนะครับว่าวิธีทาเนี่ยลากยังไงบางคนก็อยากให้ผมสาธิตกับปืนจริงๆนะ คือ สงสารมันเถอะครับ <laughs> โดนมาเยอะเหลือเกินแล้วครับ <laughs> สารพัดขนาดแล้วผมก็ลองย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับว่ามันโดนมาเยอะแล้วครับ จะให้เอาลอกออกทำใหม่ลอกออกทำใหม่สาธิตมันก็สงสารมันนะอ่ะ คือ รมดำเย็นเนี่ยมันเหมาะสมกับปืนยาวนะแล้วคุณไม่ต้องแบบทำทีเดียวทั้งหมดคุณทำทีละช่วงทีละช่วงได้อะสมมติทำข้างบนก่อนสักประมาณนี้ทำตรงนี้ดำเรียบร้อยแล้วต่อมาด้านนี้ตรงนี้ดำ ต่อมา มันได้ครับ
สวัสดีค่ะ
มัน
ใช่ค่ะ
พอดีมีสายเข้านะครับคงจะเป็นลูกค้า ก็หวังว่าจะไม่ใช่โทรมาปรึกษาว่าไปใช้รมดำยี่ห้ออื่นแล้วเละอีกนะครับวันหนึ่งเจอลายหนึ่งก็เหนื่อยแล้วครับ ถ้าเจอวันหนึ่ง3ลาย2ลายนี่ก็ มันเพลียครับ ผมก็อยากจะให้ ทุกท่านนะครับ ได้ปืนที่มันสวยๆคือเราก็รักปืนชอบปืนนะครับมันก็ปืนเราอะเงินมันก็ต้องซื้อนะหรือได้มรดกมามันก็มีคุณค่าทางจิตใจอาจจะเคยเอาปืนนี้ไปยิง เข้าป่ายิงสัตว์กับพ่อหรือว่ายิงนกยิงหนูแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความผูกพัน นะครับ ก็ ผมว่า10นาทีก็พอแล้วคุยยาวเอาเป็นว่าถ้าคุณจะซื้อรมดำเย็นนะครับหรือรมดำร้อนหรืออะไรอะครับคุณพิจารณาก่อนครับไม่ใช่ว่ารอจนมันมีปัญหาแล้ว คุณค่อยโทรมาหาผมคุณโทรมาหาผมก่อนก็ได้ ปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับนี่ ท่านผู้สนใจก็บอกว่าเดี๋ยวจะ แชทมาทางเฟซนะครับจะคุยมาทางเฟซจะส่งรูปส่งอะไรให้ดูผมบอกยินดีเลยครับเพราะว่าคุยกันก่อนอ่ะ มันชัดเจนกว่านะ ผมจะได้ส่งคลิปส่งอะไรไปให้ดูได้ด้วยว่ามันทำยังไงมันอะไร คือ ขายของอ่ะผมแน่นอนครับผมขายของผมก็อยากได้เงินอยากขายของได้นะแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นคือ ผมอยากให้ก็ได้ปืนสวยๆถูกใจนะเพราะผมเคยเจอมาแล้วไงครับผมถึงเริ่มขายน้ำยารมดำเพราะว่าเคยพยายามจะรมดำด้วยน้ำยาบ้าๆบอๆอะไรมาแล้วแล้วมันไม่สำเร็จแล้วมันเซ็งครับนะ คือไอ้ใน YouTube ผมนะเนี่ยผมดู YouTube อยู่นะคือใน YouTube ผมก็ไม่เห็นมีใครมาด่าผมเลยนะแต่ไอ้พวกนั้นนะแม่งโดนด่าเละอ่ะ หน้าด้านหน้าด้านก็ยังขายอยู่ได้นะแล้วก็มีคนไปดูมีอะไรมันทำเป็นแบบโอ้โห สาธิตมึงช่างปืนเหรอวะมึงก็ไม่ใช่ ทำปืนเคยทำเหรอมึงก็ไม่ได้ทำเป็นแบบ ดำตัวนั้นดีโอ้ตัวนี้ผมว่าผ่านก็ผ่านดีก็มันให้เงินมึงอ่ะก็มึงขายของมึงเองอ่ะมึงได้เงินอ่ะมึงก็ผ่านหมดแหละ มึงเอารูปมันจริงๆมาให้เขาดูดิ พูดกันจริงๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้โหมันมีนะน้ำยาตัวหนึ่งแม่งลมได้ครอบจักรวาลเลยลมทุกอย่างในโลกได้หมดเลย ทั้งจริงมันไม่ได้ รมดำเหล็กมันก็สำหรับรมดำเหล็ก รมดำทองแดงก็สำหรับทองแดงรมดำทองเหลืองก็สำหรับทองเหลืองวันก่อนก็มีมา จะรมดำอนุสาวรีย์รมดำอะไรเอารมดำบ้าบอเลยไม่รู้ไปทาอนุสาวรีย์เละหมดเลย ผม แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อก็ นึกว่ามันใช้กันได้มันใช้กันไม่ได้ คุณปรึกษาผมก่อนได้ ผมก็จะบอกตรงๆบอกว่าคุณต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าพิสูจน์ทราบก่อนว่า ชิ้นงานอ่ะมันเป็นโลหะอะไร ถ้าคุณไม่ทราบคุณซื้อน้ำยาไปลอง ว่าอันไหนมันดำอันไหนมันไม่ดำนะ แล้ววิธีทำเนี่ยคุณต้องไปขัดให้มันให้สะอาด ไม่ใช่โอ้โหไม่ต้องขัดไม่ต้องอะไรไม่ต้องนั่นเลยทาดำทาดำโอ้โหมันเขียนกันเนี่ยโฆษณาเนี่ย โอ้โหสุดสุดฟังแล้วก็น่าสนใจอ่ะง่ายๆแต่คงทนใช้งานจริงรมดำใช้งานจริง ทนไม่ต้องขัด ผลลัพธ์ดีที่สุดไม่ต้องขัดก็ได้ วัสดุที่เป็นเหล็กก็ดำหมดอะไรแม่งแบบดำปีดำปืด ทุเรศ
อ๋อเอาเขาส่งมาแล้วนะ
ตอแหล อ่ะพอดีท่านผู้สนใจก็ส่งมาเดี๋ยวผมขอเวลาไปตอบคลิปก่อนนะครับ ครับผมก็ เอาประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ